สวัสดีครับ ดูหน้าเป็นไงลำหักลำโค่นดูดีมาก ยิ้มสิ อากาศที่นี่เป็นยังไงบ้างยิ้มสิ
เย็นนะ
อากาศที่นี่เย็นไหม
ครับ
หนาวไหม
หนาวครับ
หนาวมากไหม
ฟันออกปากเลยครับ
ชอบเล่นตัวเองอย่าให้กูรู้นะว่าไปดัดฟัน
ครับ
ชอบเล่นตัวเองอย่าให้กูรู้ว่าไปดัดฟัน
มันก็มีคิดบ้างครับพี่
ลูกชาย อะไรนะ
มันก็มีคิดบ้างครับ
คิดว่าอะไร
อยากดัดฟันครับ บางทีหนาวตลอดชีวิตมันก็ไม่ได้
ร้ายนะมันร้ายทำไมหนาวหนาวก็ไม่มีเมียสิ หนาวทำไมต้องดัดฟัน
โอ้ไปไม่เป็นเลย
โถสงสารน้องหนุ่มนะฮะ
ครับ
หนุ่มเป็นไงบ้างตั้งแต่เป็นแชมป์มาเป็นไงบ้างชีวิต
ฮะอะไรนะฮะ อ๋อที่ผมยืนอยู่นี่ไม่ใช่คนเหรอฮะ
น้อง
ครับ
หนุ่มใจเย็นลูกเย็นๆนั่นผัวคุณแม่เสียงดังปล่อยนางเสียงได้ไหม
ครับ โอเคครับ ขอโทษครับคุณพ่อ
ผัวใหม่คุณแม่ปล่อยนางไปให้นางเมาเลย
สวัสดีครับคุณพ่อ
เห็นไหมที่มันได้ใช่ไหมมันรู้อยู่รู้กิน เรื่องร้องมางั้นน่ะ
ครับ
โหนู่นนี่มันเก่งเนี่ย อะไรนะ
ฮะ
เฮ้ยเดี๋ยวเขาเป็นคนเดียวหรือสองคนคุยกับฉันเนี่ย
ไว้ใจได้เหรอ
เดี๋ยวนางก็เสียงสูงเดี๋ยวนางก็เสียงต่ำ ยังไงวันไหนเธออยากเป็นผู้หญิงเธอก็เป็นอย่างเงี้ยเหรอ วันไหนเธออยากเป็นผู้ชายเธอก็เป็นอย่างเงี้ยแล้วฉันจะทำไง ไม่รู้ เดี๋ยวคุยกันเดี๋ยวคุยกันให้เลือกระหว่างจะเป็นผัวฉันหรือผัวอีนี่ โอเคนะ อย่าโกรธกันนะโอเคนะ อ่ะหนุ่มมีเพลงมอบให้กับเหล่าบรรดาน้องๆชัชนี
ครับ ฮะ
จ่ายค่าลิขสิทธิ์มาเลยนะเพลงนี้ จ่ายค่าลิขสิทธิ์มาเลยนะ
ผมไม่จ่ายนะผมบอกไว้ก่อน
มันเอาตัวรอดเก่งเห็นไหมเรื่องอะไรที่เป็นเงินมันปัดไว้ข้างอื่นหมดนะ
ครับ ครับผม
อะไรนะ
เปิดใน YouTube เอาครับ มีน้ำแข็งมาด้วย ฮะ
ใจเย็นๆใจเย็น
ใจเย็นครับพี่
ใจเย็นเราส่งคนไปเคลียร์แถวแถวลาดพร้าวก่อนนะ
ครับ
เราส่งคนไปเคลียร์แถวลาดพร้าวก่อนว่า
ผมมีน้ำแข็ง